พระเจ้าบอกว่าในกาลก่อนนั้นเคยเป็นนักเลงชื่อปุนาลิบอกว่าได้ไปกล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อสุรพีไปใส่ร้ายใส่ความพระปัจเจกพุทธเจ้าคือเป็นพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เองแต่ท่านไม่ได้ประกาศศาสนาเหมือนพระพุทธเจ้าของเราแต่ในสมัยนั้นที่เกิดเป็นนักเลงก็ไปใส่ร้ายใส่ความคือกล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อสุรพีก็ด้วยวิบากกรรมนั้นตกนรกอยู่ในนรกนั้นนานแสนนานด้วยผลกรรมที่เหลือในภพหลังสุดก็คือในชาติสุดท้ายเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้แล้วเลยถูกกล่าวตู่ถูกใส่ร้ายถูกใส่ความตอนที่พระพุทธเจ้าถูกใส่ร้ายถูกใส่ความก็คือเหตุเพราะนางสุนทริกานางสุนทริกาเนี่ยเขานับถือปริพาชกไปมาหาสู่ในสำนักของปริพาชกสำนักพราหมณ์เหล่าอื่นก็ไปบอกกับพวกปริพาชกบอกว่าถ้าต้องการอะไรก็ให้บอกกับนางสุนทริกาพวกปริพาชกก็เกิดความไม่พอใจพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเขาเล็งพระพุทธเจ้าไว้อยู่แล้วเมื่อนางสุนทริกาเสนอไปอย่างนั้นก็เลยบอกให้นางสุนทริกาเนี่ยไปมาหาสู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าบ่อยๆคือหลอกให้นางสุนทริกาไปมาหาสู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าเพื่อให้คนอื่นรู้ว่านางสุนทริกาเนี่ยมีความสนิทสนมหรือไปมาหาสู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าบ่อยพอนางสุนทริกาทำอย่างนั้นก็เลยฆ่านางสุนทริกาเสร็จแล้วก็เอาไปหมกภูข้างกับสำนักของพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าภิกษุสงฆ์ในสำนักของพระพุทธเจ้าเนี่ยฆ่านางสุนทริกาแล้วก็หมกไว้ในคูนี่คือผลวิบากกรรมจากการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยกล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อสุรพีมาก่อนอันเนี้ยเศษกรรมที่เหลือหลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วเห็นไหมเศษกรรมเล็กๆน้อยๆแม้แต่พระเจ้าของเราก็ยังได้รับผลวิบากกรรมนี้นอกจากนี้ไม่พอในวิบากกรรมเก่าไม่ดีพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยเคยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อสุตวาก็มีลูกศิษย์ห้าร้อยคนอยู่ๆมาวันหนึ่งมีฤาษีที่มีอภิญญาห้าเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากมาที่สำนักแต่เห็นฤาษีที่เขามีอภิญญาหรือมีฤทธิ์มากก็เลยไปกล่าวตู่คือไปบอกกับลูกศิษย์ของตัวเองอะว่าฤาษีพวกเนี้ยเป็นผู้ที่บริโภคกามลูกศิษย์ก็เชื่อฟังคือไปใส่ร้ายฤาษีพอไปหาอาหารในหมู่บ้านก็ไปบอกว่าฤาษีที่มาในสำนักน่ะเป็นผู้ที่มักมากในกามการที่ไปใส่ร้ายฤาษีนั้นวิบากกรรมก็เลยทำให้ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าห้าร้อยคนสมัยที่เป็นฤาษีก็เลยถูกกล่าวตู่ทั้งหมดเพราะว่าลูกศิษย์ห้าร้อยคนก็กลับมาเกิดเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าที่ปริพาชกนั้นฆ่านางสุนทริกาแล้วหมกข้างคูลูกศิษย์ของพระเจ้าก็เลยได้รับเคราะห์คือได้ถูกกล่าวตู่ไปด้วยก็วิบากกรรมเนี่ยเกิดจากเคยไปเชื่อสมัยที่พระเจ้าเป็นฤาษีแล้วก็ไปกล่าวตู่ต่อคือเอาเรื่องคนอื่นไปพูดต่อในทางที่ไม่ดีเห็นไหมคุณผู้ชมว่ามันมีวิบากกรรมเวลาที่เราได้ยินได้ฟังใครนะเราได้ยินได้ฟังใครคนอื่นใส่ร้ายใส่ความมาแล้วเราได้ยินแล้วเราไปพูดต่อเราจะมีเศษกรรมเนี่ยเราจะได้รับวิบากกรรมนี้ด้วยนอกจากนั้นยังไม่พอ กรรมไม่ดีที่พระเจ้าเคยทำก็คือเคยกล่าวตู่พระเถระนามว่านันทะก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า วิบากกรรมทำให้พระองค์เองก็ต้องไปท่องเที่ยวอยู่ในนรกอีกเป็นเวลานานมากพอเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เลยได้ถูกกล่าวตู่พระเจ้าก็ยังมีเศษกรรมเหลือก็คือโดนนางจินจมานวิกา นางจินจมานวิกาเนี่ยเขาก็มากับหมู่ชนคือมากับคนเยอะๆแล้วก็มากล่าวตู่พระพุทธเจ้าเหมือนกัน